ตรงนี้เป็นเครื่องวัดความดันพร้อมด้วยการวัด ความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือดนะครับ เป็นยี่ห้อ BLT รุ่น V6 นะตัวบนนี้แสดงสถานะของ ตัวของช่องของวัดความดัน ตัวนี้เป็นแสดงสถานะของตัว ออกซิเจน sat นะครับ ตรงนี้เป็น heart rate นะครับเป็นเพา ตรงนี้เป็นแสดงค่าบันทึกย้อนหลังหมายถึงครั้งสุดท้ายนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในโหมด demo เนาะ ตัวนี้มันแสดงสถานะแบตเตอรี่ ตรงนี้กดปุ่ม ของวัดความดัน เวลาตั้งค่าสูงต่ำ alarm ได้อย่างเงี้ย ถ้าจะตั้งค่าสูงต่ำของ ตัว BP นะครับ เราก็ สังเกตนะครับเนี่ยจะเลื่อนเข้าไปตรงสัญลักษณ์ BP แล้วกดตรงนี้ ตรงนี้ตั้งสูงต่ำได้ ตั้งค่าสูงต่ำ สูงเท่าไหร่สูง180ต่ำเท่าไหร่ครับ ตั้งค่าสูงต่ำได้หมดนะครับ เนี่ย จะตั้งค่าตรงไหนเข้าไปตรงอย่างเนี้ย ออกซิเจนนะครับ ตัวนี้เสียงนะครับ ปิดก็ได้ ตั้งกับปิดเสียงนะครับ ปิดหรือเปิดก็ได้ระดับ volume ของเสียง ตัวนี้ก็จะเข้าไปในเมนูนะครับ จะเจอการตั้งค่าต่างๆเนี่ย ซาว มีก็ได้ไม่มีก็ได้เนี่ย หรือ sound alarm ในกรณีการเกินหรือว่าต่ำกว่าเราที่กำหนดไว้ตอนนี้ก็ sound alarm เสียงในคนละเสียงนะครับไม่ได้เป็นเสียงของ sound alarm ตัวนี้เป็น display นะครับ เป็นหน้าจอไปเลือก step ของหน้า color ของในโหมดต่างๆได้เห็นไหมครับเนี่ย ใช้สีเหลืองอย่างเงี้ยเราเปลี่ยน เป็นสีม่วง เห็นไหมครับ ก็จะเปลี่ยนละอันนี้เป็นในโหมดของ Display เป็น Color อันนี้เป็นของรีวิวนะครับ ดูค่ารีวิวย้อนหลังนะครับเนี่ยหมดได้เลยทั้งหมด อันนี้เป็นส่วนของค่าโรงงานนะครับ ค่าหน่วย ของมาตรวัด อันนี้เป็นวันที่ อันนี้เป็น setting setup อันนี้ค่าต่างๆ ภาษา demo อันนี้เรา on demo อยู่ อัน nurse call จะใช้ไหมอันนี้วันที่ อันนี้เป็นงานของช่าง อันนี้เป็น ID name name ก็คือ ID ของบันทึกในการเป็น bedside monitor นะครับ ตัวนี้ทำ bedside ได้ ตัวนี้เป็นน่าจะเป็นงานของช่าง โอเค อันนี้เราก็ปิดไป return ตัวนี้เป็นตัวปิดเสียงนะครับ ตัวนี้เป็นเปลี่ยนในกรณี print record แต่ว่าตัวเนี้ยรุ่นนี้ไม่ได้ใส่ตัวปรินเตอร์มา ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ใส่สายต่างๆ ตัวนี้เป็น option มี CO2 นะครับ แต่เราไม่ได้สั่งมาจากโรงงาน เพราะนั้นตัวนี้ที่ได้คือเป็น vital sign คือวัดความดันกับวัดออกซิเจน sat เท่านั้น ตัวนี้เป็นปุ่มสำหรับ control ไม่ได้หน้าจอเป็น touch screen นะครับ เป็น Kinox อย่างเดียว